สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้และในคลิปนี้คุณอยู่ในแอปพลิเคชันหมากรุกไทยขั้นเทพนะเจอกับคุณ RJ 101 นะน่าจะเป็นม้าโยงขวานะแต่ผมขออนุญาตเปิดเป็นเบี้ยสูงหน้าเม็ดไปเลยกันเพราะว่าจะทำให้ผมเดินง่ายนะผมดูท่าแล้วเขาน่าจะเดินมาขวาเข้มมาเนี่ยคนนี้ แต้ม 1,400 กว่าด้วยคงไม่ได้แบบมาด้วยง่ายๆ <laughs> เดี๋ยวจะดูกันว่าเขาแก้เป็นหรือเปล่านะ เดินม้าแน่ๆชัวร์จากประสบการณ์เล่นกว่า 20 ปี เขาน่าจะเดินม้าหรืออาจจะไม่เดินอะไรเลย โอเค เหมือนเขาจะเดินละ <laughs> เดินโคน โคน อ่ะเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเล่นท่าอะไรวะเนี่ย นี่มัน เล่นอะไรวะเนี่ย <laughs> คือเดินได้แต่ผมกำลังสับสนอยู่ว่า คือผมเอาไงกับชีวิตต่อไงผมกินมางี้เสร็จเดี๋ยวผมต้องขึ้นโคนขึ้นมาเอาเรือมาเล่นคล้ายๆโคนก้าวร้าว เฮ้ยถ้างี้ เรือดักก่อนดีกว่าเผื่อเขาพลาดเผื่อเขาพลาดมาให้จบเลยนะเดินโคนนี่จบเลยนะ คิดอย่างนี้เดี๋ยวเดินโคนแน่ๆผมดูท่าแล้ว เดินโคนนี่จบเลยนะโอเคอย่างนี้ไม่จบอย่างนี้ไม่จบ ผมว่าเราน่าจะต้อง ผูกซะหน่อยละ แต่เดินโคนนี่จบจริงนี่เจ๊งจริงนะบอกเลย เจ๊งจริง อย่างเจ๊งอ่ะถ้าเดินโคนขึ้นมาเนี่ยผมกินหงายแล้วก็ม้าหลุดเลยนะ เราเดินโคนกึกกักของเราไปก่อน แต่เขาจะต่อเม็ดนะ นี่แบบไอเดียเขาเลยนะเป็นไอเดีย basic นะพื้นๆนะหลายคนก็เล่นกัน โอ้ ยากนะเนี่ย โคนกินไหม ลองดูแล้วกันนะครับปกติแล้วเราจะใช้เบี้ยกินแต่ถ้าใช้เบี้ยกินก็จะเป็นการแก้เบี้ยสูงแบบเก่าแบบยุคเก่าก็คือเม็ดของเราจะไม่ได้ใช้ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะ ไม่โอเค unhappy ผมว่าเราเดินแบบนี้ดีกว่า แต่ตอนนี้เราต้องระวังเขาแบบแทงโคนตายนะต้องเดินเบี้ยก่อนผมเคยเล่นในกีฬามหาลัยนะรูปแล้วรูปทรงแบบเนี้ย แล้วผมก็แบบเดินได้ แล้วก็เคยแพ้คนที่เดินหมากขาวแบบนี้ด้วย เพราะผมคิดว่าเราจะสามารถแก้เบี้ยสูงแบบปกติได้แต่มันแบบแก้เบี้ยสูงปกติไม่ได้ ส่วนใหญ่อะคนที่เดินทรงนี้ออกมาถ้าไม่ชนะ ก็เสมอไปเลย แพ้น้อยนะ แต่มันก็ไม่แน่หวั่นใจว่าเราอาจจะเปิด first blood ได้นะเนี่ย ทำไมเดินอย่างนี้อ่ะ ก็กินสิ ถ้าเขาเอาเบี้ยกินผมก็ถอยโคน มันก็ไม่ได้ยากนะเราก็ได้แท่นหมากตรงกลางกระดานเห็นไหมตรงกลางเนี่ยเราสามารถเอาม้าไปวางได้ ใช่ไหม ใช่แหละ <laughs> มันก็ใช่แหละ บางทีแล้วหมากรุกอ่ะบางครั้งอ่ะแท่นหมากแท่นเดียวมันก็สามารถตัดสินเกมได้เลยนะ ผมว่าต้องไปแล้วเนาะ ม้าก็อยากเดินนะเนี่ยอะไรก็อยากเดินนู่นนี่นั่นก็อยากเดินหมด ผมไม่รู้ว่าเราควรจะเดินม้าตัวไหนดีอาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้แบบซุยๆไปเรื่อยนะตอนนี้ผมก็พยายามซุยไปเรื่อยอยู่ ผมน่าจะเดินโคนมาผูกถ้าผมเดินม้าขึ้นไปเขาเอาโคนมาไล่แน่ๆซึ่ง ไม่ดี ขุนน่าจะต้องอยู่ตรงกลางนะครับเพราะว่าน่าจะยืนอยู่ใต้แท่นหมากน่า จะทนที่สุดละ น่าเป็นตาที่ทนสุด ปวดหัวไม่รู้เดินอะไร ตัวนี้ไหมเบี้ยไหมเบี้ยริมไหม <laughs> เผื่อเขาแบบเดินเบี้ยมาไงผมเอาเรือไปวางอะไรเงี้ยผมแบบเดินง่ายๆโง่ๆเลย <laughs> เว้ากันซื่อๆขอกันซื่อๆเลย เขาคงไม่พลาดง่ายๆหรอกผมว่านะแต่หรือถ้าเขาเดินโคนมาผมอาจจะแบบแทงเบี้ยใส่ม้าอะไรเงี้ย ดูแล้วคงไม่พลาดง่ายๆ คงไม่ยอมเราง่ายๆนะ เกมยังฮื้อเลย แทงเบี้ยใส่หมาไป แล้วก็ขึ้นขุน เฮ้ยทำท่าไม่ดีนะเนี่ย กินปุ๊บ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  โคนเขาแรงอ่ะผมดูท่าแล้วน่าจะต้องสังเวยโคนกับม้าเขาเนี่ยไอ้สังเวยม้ากับโคนเขาเนี่ย แต้มนี้เหมือนเคยเจอมาก่อนเลยว่ะ เดินม้าจับโคนแล้วโคนเขาจะไปไหนวะเนี่ย โคนพี่จะไปไหนก่อนตอนนี้ พี่จะเอาอย่างไรพี่จะทำยังไงอะโคนพี่จะไปไหนอะ โอ้ผมว่าผมน่าจะบุกยำสกรรมบ่อได้เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันก็พูดยากว่ะถ้าเขาเดินโคนมาเนี่ยผมเอาม้าลุกก่อนโคนเขาหลุดแน่หลุดทันทีเลยนะ ผมบอกเลยตานี้โคนหลุดแน่นอน โอ้นี่แหละเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดที่สุดแล้วพี่บาว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ผมว่านะผมน่าจะเดินโคนตอนนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง อุ้ยภาพดับ สวยงามตามท้องเรื่อง เขาเดินม้ามาซึ่งผมว่านะก็ตามแผนไหมตามแผนนะทุกคนนะ ตานี้ยังไงก็น่าจะต้องกินก่อนละผมไม่รู้ละ อสุเบะเรียบร้อยกินเข้าไปก่อนค่อยว่ากันใหม่เอาขุนกินใช่ไหม ลุกไปก่อนค่อยว่ากันใหม่เอาเบี้ยหงายตัวหนึ่งนะผมว่านะ ขยับขุนถอยไป ไม่สู้ก็ถอยไปไม่สู้ก็หมอบไปอโซเดกินไปอีกหนึ่งดอกแล้วบอกเพื่อนกัน โซเดกินไปอีกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน หงาย พูดยากเนาะ มาได้ไหม ผมลองซุยๆแล้วกันนะเดินแบบเดินเดินมาก่อน ถ้าเกิดว่าเขาเดินขุนไม่ได้เนาะโคนหลุดผมว่าตานี้น่าจะดี มีเปอร์เซ็นเทจที่ตานี้จะเป็นตาที่ถูกต้อง ถ้าเดินมาแบบนี้ผมเอาเรือมาวางตานี้ โอเคสวยงามตามท้องเรื่องถ้าเกิดว่าเขาแบบ เดินอะไรบ้าๆบอๆมาเงี้ยผมชักเบี้ยหงายลงมาแล้วก็แบบ กินเบี้ยคว่ำเขาสบายๆนะ เฮ้ยสวยว่ะเบี้ยสูงตานี้แบบตรงดีมากเลยนะ เขาจะเดินม้ามาล้วงนู่นนี่นั่นว่ากันไป ฆราวาสผู้ใฝ่รู้หาสนใจไหมไม่สน Your problem not mine ใครจะไปแคร์ใครจะไปสนนะไม่สนนะครับ ลองเดินขุนมานี่โคนหลุดเลยนะผมบอกเลยนะ อย่างเก่งคือเขาเดินม้ามา ผมก็เอาเรือกินเบี้ยใช่ไหมเรือกินเบี้ยเสร็จผมก็ไปแล้วไม่อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวผมก็เอาเรือไปซิ่งไปเล่นนู่นนี่นั่นแล้ว เล่นสบายแล้วเล่นง่ายแล้ว นี่ เขาจะเอาเรือมาซิ่งเหมือนกันนะครับทุกคน อ๋อเขามีแผนนี่ เขามีแผนของเขาอยู่นะเขากะว่า ถ้าเรากินเสร็จเขาจะเดินขุนเข้ามาประชิดถ้าผมเดินขุนเขาเรือมาลุกผมมาลุกโอเคได้อยู่ผมคิดว่าตานี้ไม่น่าจะมีอะไรนะผมคิดว่าเรามีศอกนะครับ เฮ้ย เอาแล้ววะมีทรงมีศอกว่ะทุกคน ลูก ชอบมากเลยเสียงลูกลูกลูกเนี่ย ผมว่าต้องปิดนะเนี่ย ถ้าปิดเขาจะม้าลงมาถ้าเอาเม็ดปิดเขาจะม้าลงมาอีก แต่ถ้าไม่ปิด ลองดูไหมผมลองแบบลองเสี่ยงดวงเลยกันนะลองเสี่ยงดวงว่า ลงขันดูเลยลอยเอาไปกินเบี้ยฟรีแล้วก็นั่นจะเป็นจุดที่ตายของเรือเขานะ ลงขันกินดู เฮ้ยไม่เดินตามแผนด้วยไม่เดินตามแต้มอ่ะทุกคน จะกดกินฟรีป่ะโหมันขนาดนั้นเลยเหรอนะ ไม่น่ามีอะไร ไม่น่ามีอะไรผมบอกเลยผมไม่กลัว อย่างเก่งถ้าเข้าเรือกดเม็ดจริงผมก็ถอยโคนมาผูกใช่ไหม คือตามหลักการมันก็ประมาณนี้คือมันก็ไม่ได้ยากอะไร แต่ถ้าเดินโคนแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเดินอะไรดีเนี่ย ลุกเปี้ยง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  ตานี้ใช่ไหม <laughs> เดินแบบกล้าๆกลัวๆมากเลยนะแต้มเริ่มไม่ดีนะผมรู้สึกได้นะผมรู้ว่าผมเริ่มเดินไม่ดีแล้ว เริ่มมีอาการแล้ว หมากมันเริ่มไม่คมแล้วนะถ้าทางบ้านดูอยู่ทางบ้านน่าจะรู้แล้วมันโหเขาแบบก็ เขาก็พยายามฝืนสู้เขาไม่ยอมง่ายๆอะ หมากมันก็เลยเป็นแบบนี้เนี่ย สู้ไม่ง่ายนะเนี่ย เวลาก็เหลือพอกัน ได้แต่กดไปกดมาไหม กินเข้าขุนกินเราเอา โคนลุก เขาโคนกินเราลุกเขาขยับถอย เราลุกอีกทีหนึ่งตุ้ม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  ผมเองผมก็ไม่รู้จะเดินอะไรเหมือนกันนะคง กินละมั้ง ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมก็ซุยๆไปเรื่อยนะผมว่า คงต้องตานี้แหละมั้งคงซุยๆไปเรื่อยนะกินแบบเนี้ยแล้วก็ถ้าเขาขุนกินก็ถอยม้าอะไรเงี้ย ถอยม้าแล้วไปจับกินฟรีเขาเนี่ยบอกขอนิ่มๆซื่อๆแต่จริงๆตาเมื่อกี้ก็เดินได้นะแต่ผมไม่ได้เดินนะผมกะว่าแบบมันพอจะมีอะไรทิกก้งทิกกี้ได้ไหมมันไม่มีเลยเขาเดินถูกต้องอ่ะ
Hmm.
เนี่ยเกมยังหนักใจเลยเนี่ย เดินขุนกินเหรอพี่จะเดินอะไรอ่ะพี่โดนล้อมหมดแล้วอ่ะตอนเนี้ย พี่โดนล้อมหมดแล้วตอนนี้บอกเลย นะสิ่งที่พี่ทำคือ ยาก โดนล้อมไปหมดแล้ว เขาน่าจะเห็นแล้วนะฮะตอนเนี้ย เพราะถ้าเขาเดินขุนกินผมจะถอยม้าตัวเนี้ย ไปที่ชอช้าง3แล้วก็ม้าเขาน่าจะหลุดนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราได้ม้าเข้ามาตัวหนึ่งนะผมว่าเราน่าจะชนะแหละมันคงพอแล้วแหละนะไม่พอก็ไม่รู้ว่ายังไงละ ถ้าได้มาตัวหนึ่งนะผมขอม้าตัวเนี้ยนะ ดูแล้วเขาไม่เดินเลยว่ะเฮ้ย เดินเรืออย่างนั้นหรือ เดินเรือ ลุก เขาเดินขุนขึ้นลุกจนได้ไหมเนี่ย ลุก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 กินลุกลุก กินลุกลุกกิน ไม่ได้ลุกไม่จน ต้องรีบเดินนะเนี่ย ถอยโคน ถ้าถอยโคนนี่ผมว่าเอาเรือกินม้าได้นะ เอาขุนกินม้าผมเอาม้ากินโคนอะไรเงี้ยแล้วก็เดินแบบต๊อกแต๊กเอาชนะเวลาได้ถ้าจะเอาชนะเวลานะแต่ถ้าจะเอาชนะแต้มต้องมี movement อื่นว่ะ movement อื่นนะถ้าจะชนะแต้ม
Look!
ยังไงก็ต้องกินอยู่แล้วกินครับ โอ้โห กินทุกดอกแล้วบอกเพื่อนกัน ลุก ลุกไม่ลุกนี่หว่า <laughs> ไม่ลุกดีกว่าเนี่ย แต่ได้เปรียบละได้เปรียบชนะแล้วครับเป็นต่อโคนนี่โหหนักแล้ว เราน่าจะ ไปต่อได้สบาย ก็จะเดินมานะ เดินมาไปไหนไม่รู้อะผมว่าก็คงเดินล่อนไปล่อนมาแถวเนี้ย เราอาจจะเดินเบี้ยไปหงายนะน่าจะเป็นตาเดินที่ดี
Look!
ถ้าลุกแบบนี้เราก็ขยับหลบสิครับรออะไรไปแล้ว ไม่สนใจสิ่งใด ทะล่อทะล่อหน่อยให้เขาแบบต้องมาผูกเบี้ยนะ อย่านะกินนะกินหมดนะเว้ย กินหมดนะเว้ยทุกคน กินหมดนะผมบอกก่อน ไม่ปานีนะ เขาจะแบบว่าเอาม้าตัดเบี้ยเอาเรือตัดเบี้ยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็แบบให้ผมแบบไล่เรือแน่ๆเลยผมดูท่าแล้ว อันนี้คือ movement ที่เขาดูน่าจะเป็นไปได้มากสุดละ เดินเรือมากักไว้ก่อน ถึงแม้ว่าจะโดนตัดหรืออะไรในอนาคตก็ตามแต่ผมก็จะไม่ยอมโดนไล่เรือนับไม่จนแน่นอน <laughs> เดี๋ยวผมจะเดินขูดขึ้นไปละค่อยๆแบบไต่ระดับขูดขึ้นไปนะถ้าเราไต่ระดับขูดขึ้นไปเรื่อยๆเชื่อว่าน่าจะลุกจนได้ ไต่ระดับไปอีก สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลยของมันต้องมีชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทยงานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง650 บาทเท่านั้นสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์ @makrukthai ได้นะครับ